ครูจะ
แป๊บนึงครู
กด got it นะลูก
ไหนอะครูครูท็อปอะ
ผมเห็นแล้ว
ขวานะขวานะอันขวา เห็นครูท็อปยังเนี่ยน่ะ
มุมขวาเหรอ
ก็ติดอะก็ติด
เออกด got it ครูจะ record
ไหนอะครู
ครูขอหนูลองชื่อข้างนอก
กดไปแล้วล่ะ ถ้าไม่มีแสดงว่ากดแล้ว
ไม่เห็นเลย
เออ
เห็นนะผมเห็นนะ
เย็นสดชื่น
ใครยังไม่ลงชื่อใครยังไม่พิมพ์ ใครยังไม่ได้ พิมพ์รายชื่อตัวเองในแชทนะครับ
ข้าพเจ้าจะหมดแล้วไปใช้ก็
โอ้ยเจดบอกแล้วไงเมื่อกี้ครูก็เพิ่งบอกให้พักเครื่องให้ ไม่ดูตัวเองเลย ตอนนี้50กว่าคน มีคนยังพิมพ์ไม่ถึงนะครับยังไม่ถึง50นะพิมพ์ชื่อตัวเองชื่อชั้น ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่
โอ้ 50 แล้วจะเรียนเหรอ
กัปตันนะ
พิมพ์ชื่อละครับ
รอเลยรอเพื่อน ลงชื่อให้เสร็จก่อน แป๊บเดียว ระหว่างนี้เรียน
ที่ไหนอะในไลน์เหรอครู
ในแชทดิลูก
พิมพ์พิมพ์แล้วครับ
แชทนี่แหละแชทในซูมเนี่ยแชทในซูมเนี่ย
ใช้ในใบงานใช่ไหมครับ
เอ
อ่ะเดี๋ยวเราเรียนเรื่องนี้ลูก มันแข่งกันเลยเรียนเรื่องนี้ลูกศัพท์สังคีตนะครับ ใช่ปะวะใช่ปะตรงไทย
ไม่ใช่พี่
อ๋อโดนเครื่องดนตรีพื้นบ้านแผ่นสุดท้ายนะลูก แผ่นที่สามแผ่นที่สามเครื่องดนตรีพื้นบ้าน มันกลับหัวอยู่
สามารถ ทำงานสามารถเรียนได้สองงานและเล่นได้ แต่ ยังไงหนูก็จะพักโทรศัพท์ไว้ก่อน30 นาทีแล้ว
เออเดี๋ยวครูเลิกเร็วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูให้พักเร็ว
เพราะโทรศัพท์หนู
อ้าวใบรายงานขึ้นมา
เย็น แล้วก็
อ่ะครูจะปิดไมค์แล้วนะครับ
ไมค์ขึ้น
มีเสียงใคร โอเคพร้อมเรียนนะครับ
ยังไม่จด
มีเสียงโผล่มา ก่อนที่จะเข้าเรียนนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับเข้าไปที่แชทก่อนนะครับและดูเพื่อนเขาทำอะไรกันอยู่ลองเลื่อนดู นะเพื่อนเขาลงชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะครับ ดูนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปในแชทห้องนี้นะครับไม่ต้องเข้าไปในไลน์นะ พิมพ์ในซูมนี่แหละครับ
โค้สั่งเหรอ อ้าว
โอ้ย
นภัสสรเทศเทียน
ไม่ต้องพูดลูกให้พิมพ์ลงไปในแชท รู้จักแชทไหมลูกในเนี้ย หนูลองแตะหน้าจอเบาๆหนึ่งที แล้วมันจะขึ้นคำว่าแชท CHAT แล้วก็พี่กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์ชื่อเรา นะคุณจะเช็คชื่อคนที่เข้าเรียน เนาะวิชาเดียวที่ทำแบบเนี้ยของป .4 เนี่ย10 นาทีแล้วลงชื่อต่อไปก็จะเข้าบทเรียนแล้วเนาะครูธงไทยทักทายเด็กหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เอาไงเด็ก
พร้อมเรียนยัง
ครูขอสวัสดีครับนักเรียนนั่งเฉย มือไม้ไม่มีอ่ะ ไม่ต้องเปิดไม้ทำมืออย่างเดียวครูจะแคปหน้าจอเร็วๆใช่ไหม ปิดหน้าจอกันหมดเลยเปิดเลยลูกเปิดจอ เปิดจอขึ้นมา หนูอยู่บนรถในห้องน้ำเปิดมาเลยไม่ต้องอาย แต่อย่าให้เห็นอะไรแล้วกันลูกนะ เจดกินเสร็จยังน่ะ6แล้วน่ะเจด วาง นั่งให้เรียบร้อย จอแสงไม่ใช่ <laughs> โอ้ย ไหนใครไม่เปิดกล้องเปิดเดี๋ยวนี้เลยครูจะแคปหน้าจอแล้วเปิดไว้ตลอดเลยจะดูว่าใครนั่งไม่เรียบร้อย ตั้งใจเรียนเดี๋ยวครูเขามาสอนแล้ว เอาหน้ามาเข้าจอด้วย มองไปทางไหนอะธนทร ธนทรมองไปไหน นั่นแหละ ใหญ่ไปแต่น่ากลัวไม่ต้องใกล้มาก คนเข้ามาใหม่นะครับนี่มาใหม่อีกแล้วกัญญารัตน์มาใหม่กัญญารัตน์ หนูไปที่แชทนะลูกแล้วก็เช็คชื่อนะครับโดยการพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปนะครับ ดูตัวอย่างในแชทได้ เนี่ยณัฐภูมิเห็นไหมเนี่ยขนาดครูเข้าช้า5 นาทีนะให้พวกเราไปเข้าห้องน้ำ ยังมีคนยังเพิ่งจะเข้ามาเนี่ย ในไลน์กลุ่มไลน์เรามี200กว่าคนแต่ตอนนี้เข้ามาแค่56คนเอง นะ พร้อมเรียนยังครับถ้าพร้อมแล้วโอเคทำมือโอเค โอเคเลย ดาวเอนโดฟินโอเค พร้อมเราจะเริ่มเรียนแล้วนะครับครูจะ share screen วันนี้เราเรียนเรื่อง ขึ้นแล้ว เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยในแต่ละภาคนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูธงไทยนะครับ จะสอน นักเรียนนะครับ เชิญครับครูธงไทยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรียนเรื่อง เครื่องดนตรีพื้นบ้านของไทยในแต่ละภาคนะ ประวัติความเป็นมาของดนตรีพื้นบ้านในภูมิภาค ต่างๆ เขาบอกว่าดนตรีพื้นบ้านเป็นเสียงดนตรีที่ถ่ายทอดกันมาด้วยวาจา ซึ่งเรียนรู้ผ่านการฟังมากกว่าการอ่านและ เป็นสิ่งที่พูดต่อกันมาแบบปากต่อปากโดยไม่มีการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร จึงเป็นลักษณะการ สืบทอดทางวัฒนธรรมของชาวบ้านตั้งแต่อดีต เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเป็นซึ่งดนตรีพื้นบ้านเนี่ยเป็นกิจกรรมการดนตรีเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดจากการทำงาน และช่วยสร้างสรรค์ ความรื่นเริงบันเทิงเป็นหมู่คณะและชาวบ้านในท้องถิ่นนั้น ซึ่งดนตรีพื้นบ้านเนี่ยเขาเล่นเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีกันใน ภูมิภาคหรือในหมู่บ้านนั้น หรือว่าในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งดนตรีพื้นบ้านของไทยมีอยู่4ภาค 1ภาคเหนือ 1ภาคเหนือ2ภาคกลาง3ภาคอีสานและ4ภาคใต้ ดนตรีพื้นบ้านภาคดนตรีพื้นบ้านของไทยมีอยู่4ภาคนะ เริ่มที่ภาคแรกภาคเหนือ ภาคเหนือเป็นดนตรีพื้นบ้าน เป็นดนตรีที่ชาวบ้านสร้างสรรค์ขึ้นด้วยการร้องและการบรรเลงโดยชาวบ้าน และชาวบ้านก็เป็นผู้ฟังเองนะคือเล่นเองฟังกันเอง เขาบอกว่าดนตรี พื้นบ้านภาคเหนือเนี่ยมีเอกลักษณ์ก็คือดัดแปลงมาจากเสียงธรรมชาติ เช่นซอของดนตรีภาคเหนือเนี่ยก็จะมีทำนองอ่อนหวานตามสำเนียงการพูดของคนเหนือเลย คนเหนือก็จะพูดหวานซอก็จะ เป็นไปตามนั้นตามพื้นบ้านของแต่ละคน ของแต่ละภาค มาเริ่มกันที่เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือเครื่องแรกอันนี้เป็น พิณเพี้ยนะพิณเพี้ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด พิณเพี้ยมีคันทวนมีสายทั้ง2สายและ4สาย กะโหลก ทำด้วยเปลือกน้ำเต้าตัดครึ่งหรือกะลามะพร้าวเวลาดีดใช้กะโหลกประกบ หน้าอกขยับเปิดปิดให้เกิดเสียงก้องกังวาน อันนี้ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองดีดคอไปกับบทขับร้องพิณเพี้ยใช้ดีดพร้อมกับขับร้องนะพิณเพี้ยเครื่องดนตรีภาคเหนือต่อไปครับ อันนี้เป็นเครื่องสีสล้อ สล้อมีทั้งแบบ2สายและ3สายคันชักจะอยู่ด้านนอกตัวสล้อด้านหลังกะโหลก เจาะเป็นรูปลวดลายต่างๆเวลาสีใช้ยางสนถูทำให้เกิดเสียง บทบาทหน้าที่ของสล้อใช้บรรเลงทำนองประกอบการแสดงร่วมกับบทเพลงได้ทุกชนิด บรรเลงร่วมเข้ากับวงดนตรีต่างๆได้ ต่อไปเป็นเครื่อง ดนตรีภาคเหนือประเภทตีนะครับอันนี้ประเภทตีนะกลองสะบัดชัย กลองสะบัดชัยเป็นกลองสองหน้าขนาดใหญ่หน้ากลองหุ้มด้วยหนังขึงด้วยหมุดตัวกลองประกอบด้วยไม้แกะสลักทำให้ดูสวยงามบทบาทหน้าที่ของกลองสะบัดชัย ในอดีตกลองสะบัดชัยเนี่ย ใช้ตีบอกสัญญาณเช่นสัญญาณการโจมตีข้าศึกปัจจุบันใช้ตีประกอบขบวนแห่หรือการแสดงในงานต่างๆนะ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเครื่องเป่านะปีแนปีแนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะ เป็นปี่ประเภทลิ้นคู่ทำด้วยไม้เนื้อแข็งมี2ขนาดคือแนน้อยและแนหลวงนะตามรูปเลย ปีแนมี2ขนาด แนน้อยกับแนหลวงนะบทบาทหน้าที่ ใช้บรรเลงร่วมกับฆ้องกลองแอลกลองตะโลดโป๊ตใช้บรรเลงประกอบการฟ้อน ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะ ภาคกลางในรูปที่เห็นนี้เป็นกลองยาวบอกว่าภาคกลางเนี่ย ประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทดีดสีตีเป่า ซึ่งลักษณะของวงปี่พาทย์ของภาคกลางหรือเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางเนี่ย จะ มีการพัฒนาหรือผสมผสานกับดนตรีหลวง ซึ่งพัฒนามาจากปี่และกลองเป็นหลักมาระนาดและฆ้องวงพร้อมทั้งเพิ่มเครื่องดนตรีมากขึ้นจนเป็นดนตรี ที่มีขนาดวงใหญ่ แล้วก็ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยยังรวมถึงการขับร้อง ต่างๆที่ให้เกิดแบบความสนุกสนานเช่นกลองยาวอะไรพวกนี้ นี่ที่เห็นตามภาพนี้เลยเครื่องตีเครื่องแรกของภาคกลางคือกลองยาวนะกลองยาวเมื่อกี้ กลองยาว เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีตัวกลองทำด้วยไม้ลักษณะกลมกลวงขึงหน้ากลองด้วยหนัง มีรูปร่างยาวใช้สะพายเวลาตี บทบาทหน้าที่ของกลองยาวใช้บรรเลงในจังหวะที่สนุกสนานคึกคักเร้าใจ เช่นบรรเลงประกอบขบวนแห่งานประเพณีหรือลำเถิดเทิง อันนี้กลองยาวน่าจะเห็นกันบ่อยในพวก แห่ต่างๆ แห่กฐินแห่ขันหมากแห่งานบวชอะไรพวกนี้ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรี พื้นบ้านภาคอีสาน บอกว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานนะเป็นดนตรีประจำภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมีประวัติความเป็นมาเนี่ยนับพันปีเลย เขาบอกว่า โดยยังดำรงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นบ้านไว้อย่างมั่นคงในการศึกษาอาจสืบค้นได้ว่าดนตรีในวรรณกรรมพื้นบ้านได้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ภาคอีสานเนี่ยจะ มีประวัติยาวนานมาก เขาบอกว่าเป็นนับเป็นพันๆปีเลยที่เขาเล่นกันมานานเลยนะ ดนตรีภาคอีสานเนี่ยจะให้ความ รู้สึกแบบสนุกสนานอาจจะเคยเห็นกันพวกโปงลางสะออนอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ วงแห่รถแห่ตามภาคอีสานก็จะ นั่นแหละตามนั้นแหละก็จะให้ความแบบสนุกสนาน เครื่องดนตรีเครื่องแรกของ อีสานนะครับ พิณ นี่เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะ
หน้าใคร เพื่อน โอ้เปิดกล้องชูสองนิ้วด้วย เดี๋ยวว่าเอก็ชวนไปอยู่บ้านน้อยเอก็ชวนไปเที่ยวบ้าน เดี๋ยวเขามาทำบุญ
ปิดเสียงด้วยปิดไมค์ด้วย
บ้าน
แม่ไม่ได้ยินเสียง
จะกลับไปอยู่
ปิดไมค์ด้วย เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดนะพิณ เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานชาวอีสานบางครั้งก็เรียกว่าซุง พิณทำจากไม้ขนุนมีลูกบิดหย่องและสายพิณส่วนสายพิณทำมาจากโลหะผสม เวลาบรรเลงจะใช้วัสดุที่เป็นแผ่นบางเช่นไม้ไผ่เหลา หรือปิกกีตาร์ดีๆได้ พิณใช้ได้ทั้งไม้ไผ่เหลาหรือว่าปิกกีตาร์ก็ได้นะ สามารถเอามาผสมผสานกันได้ บทบาทหน้าที่พิณใช้บรรเลงทำนองหรือดีดแนวประสานเสียง หรือบรรเลงผสมวงดนตรีอื่นๆและบรรเลงประกอบการแสดง พิณใช้แทนกีตาร์ได้เลยนะเสียงคล้ายๆกันเลย ต่อไปครับ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสานหน้าตาจะแปลกๆหน่อยอันนี้เขาเรียกว่าซอบั้ง ซอบั้ง หรือซอกระบอกทำจากไม้ไผ่เป็นซอของชาวผู้ไทยหรือภูไทย บทบาทหน้าที่ของซอบั้งใช้บรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นมีเสียงไพเราะอ่อนหวาน ใช้บรรเลงทำนองประกอบฟ้อนผู้ไทยหรือฟ้อนภูไทย ถ้านักเรียนไป search ดูพวกฟ้อนภูไทยอะไรเงี้ยก็จะได้ยินเสียงซอบั้งอยู่ในนั้นด้วย ต่อไปครับ ต่อไป โปงลางโปงลางเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะมีลักษณะคล้ายระนาด แต่จะแขวนในแนวดิ่งมีเสียงลดหลั่นกันไปตามขนาดลูกระนาดเห็นไหมผืนตรงนั้นนะที่เป็นลูกๆนะเหมือนระนาดเลย แต่ระนาดจะวาง ในแนวนอนโปงลางจะอันนี้จะวางในแนวตั้งนะ บทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงทำนองร่วมกับวงดนตรีต่างๆเพื่อสร้างความสนุกสนานมีเสียงก้องกังวานสดใส ต่อไป ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคอีสาน เรียกว่าแคนนะครับแคนคือเครื่องดนตรีประเภทเป่านะ แคนทำจากไม้ไผ่ มีขนาดต่างๆประกอบเข้าด้วยกันเป็นตัวแคนการเป่าแคนจะใช้การเป่าลมและดูดลมออกมีเสียงสดใสสนุกสนาน แคนนี้จะพิเศษตรงที่ว่าแคนไม่ได้เป่าอย่างเดียวแคนจะใช้ดูดด้วย ทั้งเป่าทั้งดูด บทบาทหน้าที่ของแคนนะ ใช้บรรเลงประกอบการขับร้องหรือการ ไป ลูกแคนนะครับ แคนใช้ประกอบการขับร้องหรือบรรเลงในวงดนตรีต่างๆเช่นวงโปงลาง หรือในขบวนแห่ก็มีนะแคนบางวงอะไรอย่างนี้ก็ใช้แคนในการแห่ด้วย ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้นะครับ ประวัติความเป็นมาชนในกลุ่มของภาคใต้เนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์มีหลายกลุ่ม ในอดีตมีการติดต่อการค้าขายมีความสัมพันธ์กับอินเดีย จีนชวามาลายู ตลอดจนติดต่อกับคนไทยในภาคกลาง ลักษณะของดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะครับเป็นลักษณะที่เรียบง่าย ประดิษฐ์อย่างง่ายๆจากวัสดุใกล้ตัวมีการรักษาเอกลักษณ์ และยอมให้มีการพัฒนาได้น้อยมากดนตรีพื้นบ้านดั้งเดิมน่าจะมาจาก เผ่าพันธุ์ของเงาะซาไกนะ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ในรูป อันนี้เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะเรียกว่ากองชาตรี กองชาตรีนี้ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ชาตรี เล่นคู่กับโทนชาตรีที่ทำให้มีขนาดเล็กเพื่อ พกพาได้สะดวกในการขนย้ายไปมาขณะเดินทางไปแสดง มีเสียงดังตุ๊กบางครั้งเรียกว่ากองตุ๊ก ส่วนใหญ่เนี่ยกองชาตรีเนี่ยมีชื่อหนึ่งคือกองตุ๊กนะคนนักดนตรีส่วนใหญ่จะเรียกกันว่า กองตุ๊กกองตุ๊ก บทบาทหน้าที่ของกองชาตรีใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์และบรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง กองตุ๊กเนี่ยใช้ในการแสดงหนังตะลุงเลยนะถ้าดูหนังตะลุงเนี่ยก็จะเห็นกองชุดเฮ้ย เห็นกองตุ๊ก หนังตะลุงนะกองตุ๊กกองตุ๊กนี่ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ กองทัดของภาคกลางแต่จะมีขนาดเล็กกว่า เล็กกว่าเยอะมากและเสียงก็จะแหลมกว่า ประมาณนี้ครับต่อไป ต่อไปเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ประเภทเป่านะครับ เรียกว่าปี่กาหลอทำจากไม้เราปี่มี7รู มีรูด้านล่างหัวแม่มือ1รู ลำโพงปี่เป็นปากบานเพื่อใช้ขยายเสียงบทบาทหน้าที่ใช้บรรเลงในวงดนตรีกาหลอหรือบรรเลงในงานศพ งานศพของภาคใต้ก็จะใช้นี่นะครับปี่กาหลอ นี่ก็หมดแล้ววันนี้ หยิบใบงานขึ้นมา ดูเลยครับ หยิบใบงานขึ้นมาทำเลย เห็นในใบงานไหม ในใบงานเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่นักเรียนชื่นชอบ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องตามนั้นเลย วาดเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่นักเรียนชื่นชอบในช่องนั้นนะ วาดลงไปเลยแล้วก็ตอบคำถามข้างล่างด้วย ทำเลยนะ
คุณครูครับย้อนภาพให้ดูหน่อยครับ จะแคปหน้าจอแล้วไปทำ
คุณครูครับได้ไปงานใช่ไหมครับ
ในใบงานครับ เรื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะครับ
ผมทำแล้วครับ
ทำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ
หน้าไหนอะครับ
ครูคะทำหน้าที่เท่าไหร่คะ
ทำแล้วครับ
ใช้เวลา
ทำหน้าที่สาม
เดิน
ใบงานที่3นะ
เดี๋ยวส่วนเนื้อหานะครับเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ นั่นแหละอันนั้นแหละ ที่เขาว่ามีให้วาดภาพอะลูกใช่อัปตัน อันที่3นะแผ่นที่3นะครับลูก ที่เขียนว่าเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะลูก หนูชอบอันไหนเมื่อกี้เนี่ยหนูก็วาดลงไปเดี๋ยวครูส่งเข้าไปในไลน์หนูลองเปิดไลน์ควบคู่ไปด้วยก็ได้ <coughs> มีใครแคปหน้าจอครูท็อปลงมาในไลน์ เดี๋ยวครู เอารูปภาพลงให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง โอเคมีอยู่6ไฟล์ หนูไปเลือกดูชอบเครื่องดนตรีอันไหนหนูก็วาดลงไป เขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่นักเรียนชื่นชอบและตอบคำถาม ทั้งหมด5ข้อให้ถูกต้องนะครับ นาทีมีอะไรเปล่าเห็นมองหน้าเนี่ย นาทีมีอะไรเปล่าลูก
ไม่มีครับ
โมมีอะไรเปล่าโม ทำได้ไหม ได้เนาะ โอเคยักหน้าพอ
เอ้ไม่ได้โชว์ไม่ได้ ผมน่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วดีแล้วเก็บไว้เดี๋ยวเราจะส่งอีกทีนึงตอน ที่จะมารับใบงานชุดใหม่นะ เดี๋ยวเอาชุดนี้มาส่งด้วยนะครับทุกคน <coughs> อ่ะเหลือสัก5 นาทีแล้วค่อยออกจากกลุ่ม หาวแล้วธนทร เดี๋ยวหมด ยังไม่หมดชั่วโมงอันนี้หรอกเดี๋ยวครูจะให้พักก่อนเนี่ยจะหลับแล้วเนี่ย
ครูออกได้ไหมอ่ะมือถือแม่หนูร้อนแล้วอ่ะ
ธน ได้ลูกได้เดี๋ยวมันจะระเบิดออกได้เลยตอนนี้ใคร เสร็จแล้วหรือทำได้แล้วพอที่จะรู้เรื่องแล้วออกไปทำเองได้เลยนะครับพอครูส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้ว
ผมเสร็จแล้วออกได้เลยไหม
ออกไปเลยไม่ต้องพูดแล้วครับออกได้เลยครับ ธนาธรไปนอนก่อนไหมธนาธรทองบริสุทธิ์
สวัสดีค่ะ
ดีเหมือนกันใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก ใครได้แล้วเข้าใจแล้วออกแล้วไปวาดรูปแล้วก็ไปตอบคำถามเนี่ยชื่อเครื่องดนตรีที่หนูชื่นชอบเนี่ย
สวัสดี ครับ
ที่หนูวาดเนี่ยข้อหนึ่งชื่อเครื่องดนตรีเนี่ยที่หนูวาดไปคือเครื่องอะไร วาดแล้วรู้ต้องรู้ด้วยใช่ไหมโม <coughs> เป็นเครื่องดนตรีประเภทลายดีดสีตีเป่านะ อยู่ภาคไหน เหนือกลางอีสานใต้ กลางด้วยนะดู โม เข้าใจเนาะโมทนา ครับยักหน้าโอเค ลักษณะเสียงเป็นยังไงถ้าอยากได้ยินเสียงหนูเข้าไปดูอยู่ในเข้าไปเปิดใน YouTube เลย เดี๋ยวเสียงมันจะมีให้หนูได้ยินเลย เปิด YouTube ได้เลยนะเครื่องดนตรีไหนกลองยาวส่วนใหญ่จะเป็นกลองยาวใช่ไหมใช่ไหมกัปตัน ว่าแล้วกัปตันชอบกลองยาวเขามาตีห้องครูประจำ ตีจนพังหมดแล้วน่ะ เอาไม้ไปตีด้วย
ไม่ได้นะใช้มือตีนะ
นี่แหละพวกนี้แหละชอบทำพัง ใช่ไหมกัปตันทำพังใช่ไหม ใครบ้างใครทำไอ้ก้าว ใช่ป่ะ ประวิทย์อย่างเงี้ยเฟซบุ๊กเนี่ย ยักหน้า มีใครสงสัยไหมเนี่ยที่ไม่ออกนี่แสดงว่ายังสงสัยอยู่ใช่ไหมลูก ลงชื่อก็ยัง ลงชื่อเรียนหรือยังเข้าเรียนเนี่ย พิมพ์เข้าไปในแชทในซูมนี้นะไม่ใช่ในไลน์นะลูก เนี่ยในห้องนี้แหละที่เราอยู่ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อยังไม่ได้ลงชื่อนะครับ พิมพ์เข้าไปในแชทอันเนี้ย ในห้องนี้นะไม่ใช่ในไลน์นะครับ ไม่ต้องมาถามมีคนมาถามในแชทอีกนะหน้าที่เท่าใด หน้าที่เท่าไหร่ ไอแตม มีอะไรเปล่าแตม ออกเลย <laughs> พูดจุ เตชิตเป็นไงเตชิต เตชิตไม่เห็นหน้าไม่ได้ยินเสียงเลยเตชิตอะ องศาเข้าใจไหมลูกองศา องศา องศาไม่พูดกับครูเลย องศา
เข้าใจครับ
ไม่เปิดกล้องให้ครูเห็นหน้าเลยนะก็องศา ให้เห็นหน้าแวบนึงเลยลูก โอ้โหสวยมากลูกยังไม่เห็น อัญชิตาเป็นไงบ้างวรเมธเข้าใจไหมลูก เข้าใจเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเนื้อหาที่ครูส่งเข้าไปในไลน์แล้วนะครูแคปไว้ให้แล้ว ชาวินีมีอะไรไหมลูก ไม่มีหนูก็พักก่อนได้เลยนะเหลือเวลาต้อง20 นาที22 นาที
คุณครูครับผมทำเสร็จแล้วผมออกเลยนะครับ
ครับออกได้เลยวรเมธ
ครับ
เนี่ยไอที่อยู่เนี่ยไอโมเนี่ยว่าไง โมมีปัญหาอะไรเปล่าไม่ออกเนี่ย นี่ครูรอนึกว่ามีใครจะถามอะไรไม่มีแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูจะได้ไปสอนวิชาต่อไป โม ใครอยู่ข้างหลังอะโม เอาแล้วมึงเอาแล้วโม
<laughs> ห้องมืดด้วย
ไอโมแล้วมีพระด้วยนะเห็นไหมน่ะออกเลย <laughs> เอาอยู่นี่มันอยู่นี่ ไอ้โมมีพระด้วยนะข้างหลังอะ ใช่ป่ะพระป่ะ หิ้งพระเหรอ เฮ้ยแต่เมื่อกี้ครูเห็นไม่ใช่พระนะโม ปิดทำไมแล้ว ไอ้พวกที่ค้างอยู่เนี่ยแสดงว่าไม่ได้เรียนหรอก เข้ามาแล้วก็นอนหลับพวกหลับอยู่เนี่ย ใช่ไหมมีใครเถียงไหมไม่เถียงเลย
ไม่รู้ว่าเลิกแล้ว
<coughs> โอเคพักผ่อนกันนะครับลูกพักเครื่องพักมือถือพักสายตา นะอย่าพิมพ์อะไรไว้เล่นนะในกลุ่มไลน์นะลูกพักผ่อนพักผ่อน ไปครูธงไทยไปกันดีกว่า สวัสดีครับเด็กๆ